มีคนไปเจอเก๋งคันหนึ่งจอดติดไฟแดงแต่ประเด็นคือไฟเขียวแล้วก็ไม่ไปเอาไปดูให้เหมือนหลับหรือเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อา อา ครับ
ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุครับไปเคาะกระจกเรียกนั่นแหละฮะเลยเกิดอุบัติเหตุเจ้าตัวตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาเหยียบคันเร่งรถพุ่งขึ้นเกาะกลางไปเลยฮะ
อ้าว
นี่ฮะ
หวังดีแท้ๆนะ
หวังดีแต่กลายเป็นว่า
เออเกิดเรื่อง
พุ่งชนซะอย่างนั้นนะเอาเช้าวันนี้ครับตำรวจสภ.เมืองพัทยาไปตรวจสอบมีพลเมืองดีแจ้งมาว่าเจอเก๋งสีบรอนซ์คันนี้ทะเบียนปราจีนบุรีเนี่ยพุ่งขึ้นไปบนเกาะกลางไปชนกับเสาป้ายบอกทางที่สี่แยกไฟแดงเทพประสิทธิ์มุ่งหน้าชลบุรีตำรวจก็เรียกคนขับลงมาจากรถเป็นผู้ชายอายุ30มีผู้หญิงอายุ40นั่งมาด้วยลักษณะดูเมาชอบกล เราไปคุยกับพลเมืองดีชื่อว่าคุณชไหนฮะเขาบอกว่า ได้รับแจ้งจากรปภ.แถวนั้นให้เอาตำรวจมาตรวจสอบหน่อยเพราะว่าเก๋งคันนี้จู่ๆมาจอดอยู่กลางสี่แยกไฟแดงเขียวแล้วก็ไม่ไป ก็เลยรีบขับรถมาดูพอมาถึงก็รีบเคาะกระจกให้เขาตื่นปรากฏคนขับเก๋งน่าจะตกใจเหยียบคันเร่งจนพุ่งขึ้นมาเกาะกลางแบบนี้เคราะห์ดีฮะไม่มีรถวิ่งสวนมาก็เลยไม่มีใครเป็นอะไรครับ
พอฝั่งนู้นมันแจ้งไง แล้วก็ภาพฝั่งนู้นไม่เห็นไงเห็นมันจอดที่ว่ารอเลี้ยวกัน
ใช่ เคาะประตูปุ๊บแล้วก็เหยียบคันเร่งไปเลย
พอเคาะประตูปึ๊บแม่งมาเลย
อ๋อหลับเหรอหลับอยู่เหรอ ไฟเขียวแล้วไม่ยอมไป
พอดีตื่นพอดีไฟเขียวมันไปเคาะมันตรงช่วงไฟเขียวพอดีไงไม่งั้นก็ทางโน้นลงมาบานเลย
อ๋อก็คือไปเคาะปุ๊บก็เหยียบคันเร่งพุ่งเลย
มันมาไม่เร็วงานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะตรงไปอย่างเดียว
ตำรวจตรวจสอบแล้วนะฮะไม่มีทรัพย์สินราชการเสียหายนะครับแต่ประเด็นคือรถเก๋งคันนี้คุณผู้ชมหลังจากที่เคลื่อนย้ายออกจากเกาะกลางมาจอดข้างถนนดูนะฮะดูนะฮะนี่คนขับเนี่ยก็กลับขึ้นไปขับ
ครับ เออ
แล้วก็ขับออกไปเลยฮะ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
เหมือนกับรถตัวเองไม่เป็นอะไรแต่เพิ่งชนมานะ
เออ ครับ
แล้วตกลงเมาหรือเปล่านี่เรายังไม่รู้เลยไปซะแล้ว
เออๆ ตั้งหลักก่อน
เนี่ยฮะใจเย็นๆคุณผู้ชมนะตรวจสอบสภาพร่างกายของเราด้วยนะ
เนาะ
จะขับรถขับราระมัดระวังกันด้วย
นะไม่พร้อมก็อย่าขับนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ